อสมดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรับเต็มๆสามสิบ ล้าน เผยแพร่หนึ่งมีนาคมสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีอสมดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรับเต็มๆสามสิบ ล้านอสมดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งรับเต็มๆสามสิบล้านทีวีข่าวช้างช้างนิวทีวีรายงาน หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภายหลังกองสลากได้ประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหมายเลขสองห้าสามหกศูนย์สามได้มีการเผยแพร่ภาพผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้า ใบ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบน้าอีทอายุหกสิบปีชาวตำบลยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังอาชีพแม่บ้านและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งโดยน้าอีทพอร้อมด้วยลูกสาวได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบออกมาให้ผู้สื่อข่าวดูพร้อมบอกว่าตนเองและครอบครัวได้เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรห้วยยอดแล้ว น้าอีทบอกว่าเลขที่ซื้อเป็นเลขป้ายทะเบียนรถยนต์คันเก่าซึ่งจะซื้อเป็นประจำทุกงวดจะเน้นเลขท้ายสามตัวคือหกร้อยสามงวดนี้ซื้อจากเจ้าประจำในหมู่บ้านและถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบทำให้ดีใจมากหลังจากรู้ว่าถูกหวยก็จุดประทัดแก้บนที่หน้าบ้านจำนวน หนึ่งหมื่น นัดส่วนเงินรางวัลที่ได้รับส่วนหนึ่งจะนำไปทำบุญขณะเดียวกันพบว่าที่บ้านผู้โชคดีมีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่อง ด้านนางสาวคณิษฐาหรือน้องจะแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าตนเองเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีมาอยู่ที่จังหวัดตรังนานแล้วโดยยึดอาชีพเป็นแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลขายประจำอยู่ที่ตลาดควนหนังขำและตนเองอยู่หมู่บ้านเดียวกับคนที่ถูกรางวัลในทุกงวดนะอีจะบอกให้เก็บเลขหกร้อยสามไว้ตลอดกระทั่งงวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งนี้ตนเองรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากจนน้ำตาไหลแทนลูกค้าด้วย